ท่านอนาถบิณฑิกาเศรษฐี นี่แหละคือต้นบุญต้นแบบของมหาเศรษฐี ผู้มีเป้าหมาย มีคุณค่าและสูงส่งนี่แหละรวยต้องรวยอย่างนี้ นะจ๊ะ คือท่านทั้งสงเคราะห์ทางโลก แล้วก็ มาสนับสนุนทางธรรมด้วย ทางโลกท่านก็ แจกจ่ายกัน ทรัพย์ให้แก่คนยากคนจนอาหารหวานข้าวเสื้อผ้า อะไรต่างๆเหล่านั้นเป็นต้น ทำบุญทางโลกนี่ส่วนมากสงเคราะห์โลกนี่ชาวโลกจะเข้าใจนะ แต่ทำบุญทางธรรมเนี่ยก็ไม่ค่อยจะเข้าใจ เขาจะเข้าใจ เขาอดอยากแล้วก็ไปให้เขา อาหารไป แต่ก็ไม่ได้ทำให้เขารวยหรอกนะ ใครเขา บางทีแจกทีเดียว แต่สมัยก่อนๆถ้าใครเป็นเศรษฐีเขาดูที่ใครตั้งโรงทาน นั่นแจกกันทุกวันเลย แต่ก็ไม่ได้แปลว่าทำให้เขารวยแต่ก็ทำให้เขามีกินมีแรงไปทำมาหากิน แจกเสื้อแจกผ้า ให้เขาใส่กันอะไรต่างๆถ้าเศรษฐีสมัยนี้ก็จะเข้าใจเรื่องให้คนยากคนจนกับสร้างโรงเรียนโรงพยาบาลให้ทุนการศึกษา สร้างปัญญาบารมี แล้วก็ สร้างโรงพยาบาลรักษาโรคภัยไข้เจ็บ ให้หายเขาทุกข์ทรมาน ก็จะเห็นบุญอย่างเงี้ยจะเห็นง่ายแต่มันยังไม่สมบูรณ์นะ เพราะว่า เราสร้างโรงเรียนเราให้เขา มีวิชาชีพ เอาไว้เลี้ยงชีวิตแต่ก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะเป็นคนดีนะ เหมือนลูกระเบิดที่ ยังไม่ได้ให้สลักนิรภัยอย่างนั้น เขามีความรู้ในการทำมาหากิน แต่ก็เป็นคนเก่ง แต่ก็ยังไม่ได้แปลว่าเขาจะเป็นคนดีนะ รู้แต่วิชาชีพอย่างเดียว ฉลาด ไปทำมาหากินได้ กับสร้างโรงพยาบาลนี่ช่วยเขารักษาไข้กาย โรคที่เกิดจากเชื้อโรค แต่ก็ไม่ได้แปลว่าเขาตายแล้วไปดีหรือเขาจะเป็นคนดี หรือหายแล้วจะมาสร้างความดีก็ไม่ใช่นะ ยังไม่เพียงพอเพราะนั้นเนี่ยเราไม่ควรจะทำเพียงเท่านั้น ต้องทำอย่างท่านอนาถบิณฑิกาเศรษฐีคือทำอย่างนี้ด้วย มาสร้างศูนย์กลางในการเผยแผ่พุทธศาสนา สนับสนุนบำรุงพระพุทธศาสนาภิกษุสามเณรผู้ประพฤติธรรม เพื่อให้กำลังท่าน ไปทำความเพียร ทำพระนิพพานให้แจ้ง แล้วท่านจะได้เอาความรู้นำมาสอนเรา เป็นแหล่งพลังแห่งบุญเป็นแหล่งพลังแห่งความรู้ ก็เหมือนกับเราสร้าง โรงเรียนที่สอนวิชาชีวิต ว่าชีวิตไม่ใช่เฉพาะมีประโยชน์ปัจจุบันผลประโยชน์ปัจจุบันเท่านั้น แต่ประโยชน์ในอนาคตและประโยชน์อย่างยิ่งยังมีอีก ประโยชน์ในอนาคตคือตายแล้วไปดี กับ ได้บรมสุขคือพระนิพพานเมื่อขจัดกิเลสอาสวะหมด เนี่ยเหมือนสร้างโรงเรียนที่สอนวิชาชีวิต ถ้าสร้างโรงเรียนทางโลกก็เหมือนสอนวิชาชีพ วิชาชีพกับวิชาชีวิตมันต้องคู่กัน แล้วก็เหมือนสร้างโรงพยาบาลรักษาไข้ใจด้วย เป็นไข้ที่ไม่ได้เกิดจากเชื้อโรค แต่เกิดจากกิเลส คือโลภะโทสะโมหะ ไอ้โรคเกิดจากเชื้อโรคไม่จะเป็นโรคระบาดมันก็ตายกันไม่เท่าไหร่หรอก ไม่กี่หมื่นกี่แสนคนหรอก แต่ไอ้โรคเกิดจากความโลภเนี่ยมันสงครามโลกทีเดียวนะ ความโกรธความโลภความหลงเนี่ย มันเล่นเอาโลกพังได้นะ นี่ เพราะฉะนั้นทำสองอย่างเถิดอย่าไปปฏิเสธ บุญในการ สร้าง โรงเรียนที่สอนวิชาชีวิต และโรงพยาบาลที่รักษาไข้ใจ คือวัดวาอาราม มันต้องสงเคราะห์โลกโดยสงเคราะห์ธรรมอย่างนี้จึงจะสมบูรณ์